สวัสดีค่ะมื้อนี้แม่น้องบาสเจียว ผลไม้มาลงบัดนี้ มีบักฮุ่งกระตายไปหมดแล้ว ก็เหลือบักบักเขียขาวแล้วก็บักฝรั่งกิมจูบ่ ฝรั่งไร้เม็ด เดี๋ยวมาลงทางน้ำบ่ท่วมนี่แหละค่ะ หวยสานี่ ตอนนี้กำลังสิมาปลูก นี่แหละค่ะซื้อเบี้ยบักฮุ่งมา ซื้อเบี้ยบักเขียเบี้ยบักฮุ่ง ฝรั่ง บักสีดาไร่เม็ด มาปลูกไว้ทั้งขวยสาน้อยนี่ ทั้งเทียมันน้ำบ่ท่วม พวกน้ำท่วมมันก็ตายไปแล้วค่ะ แต่ว่าแถวนี้ก็หญ้าบ่หลายเด้นี่เฮาปลูกตัวนี้ หญ้าก็สิบ่ขึ้นปานใด บ่คือทั้งลุ่มทั้งลุ่มก็สิหญ้าขึ้น น้ำท่วมวังหันก็ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจเด้อค่ะที่มาเป็น ส่งกำลังแรงใจให้แม่น้องบาส สู้ต่อไป ผลซื้อผลหมากรากไม้มาลงใหม่อีกค่ะ เอาขึ้นหมองสูงกว่าเก่า ทั้งลุ่มก็สิถมดินซะกันทั้งที่มันน้ำท่วมนั่น ทั้งสิเอาลงได้ มาปลูกไว้ขวยสาน้อย ต้นบักม่วงต้นหยังก็ออก ยอดออกหยังหลายแล้วค่ะ นี่แม่น้องบาสปลูกข้าวโพด ก็บักทั่ว ก็สิได้กินหมากกินหน่วยแล้วค่ะ บักทั่วก็ได้ ขวยตรงนี้มันคู่ขวยสานี่มันสิบ่มีค่อยมีหญ้าปานใดค่ะ คิดว่าปลูก แล้วมันสิน้ำบ่ท่วม นี่เพิ่นรอดมาแล้วเพิ่นน้ำบ่ท่วมเพิ่นมันก็แตก ยอดแตกใบออกมาบักหลายหนึ่งค่ะ บักม่วงเขียวเสวย
แสดง
ฟ้าวใหญ่เด้อสิได้กินหน่วยกินหมากไวๆ ฝนก็คือสิบ่มีแล้วล่ะค่ะ มันสิเป็นเข้าหน้าหนาวแล้ว แต่ว่าร้อนร้อน ท้องฟ้าบ่เปิดเลยครึ้มหมดมื้อหนึ่งมื้อนี้ หม้องนี้ก็เป็นนาผู้อื่นเพิ่นค่ะ เพิ่นปล่อย เพิ่นบ่ได้เฮ็ดไร่เฮ็ดนาหญ้าขึ้นเต็มอยู่ ซื้อฝรั่ง ฝรั่งกิมจูบ่ สองต้นมาปลูก ต้นละห้าสิบบาทค่ะ รอถ้าเบิ่งลูกเบิ่งหน่วยมันเด้อค่ะ เพิ่นว่าปลูกบ่ถึงปีมันก็เป็นลูกแล้ว เบิ่งมันสิแม่นบ่คือต้นบักม่วงเนี่ยค่ะ กำลังงามขึ้นมา ต้นบักฮุ่งแม่น้องบาสตายหมดเลย นี่ไปซื้อต้นบักฮุ่งแขกนวลมาปลูกค่ะ กับมะเขือขาว เขือขาวซุปบ้านเฮาค่ะ
ปลูกหยังนี่
ปลูกมะเขือ ปลูกนั่นปลูกนี่ก็พอได้กินนั่นล่ะค่ะ บ่ได้ซื้อเพิ่น มันหันพอบักฮุ่งสิเป็นหน่วยเนี่ยมันก็มาเจอน้ำท่วมก็ตายหมดเอาโลดก็บ่ได้กิน บักต้นบักฮุ่งก็ตายหมดแล้ว ก็ลองเอามาลงใหม่เบิ่งค่ะ บ่ต้องปลูกห่างกันดอกมัน เพราะว่าบักเขือมันบ่ บ่พวงใหญ่ บ่อั่นพุ่มใหญ่บ่ เดี๋ยวบักเขือลายอยู่หั้นเพาะไว้หั้น ห้าหกต้นอยู่หั้นก็สิได้มาลง ที่ละ นี่พี่น้องรู้จักผักลิ้นปี่บ่ค่ะ มีบ่บ้านทางบ้านพี่น้อง บ้านพี่น้องเอิ้นผักหยังนี่ กำลังงามค่ะ เกิดขึ้นมาเองนำรั้วนำสวน เอามากินกับส้มตำกินกับป่น แซ่บค่ะ ถ้าแต่เราปลูกสวนอยู่ไสต้นนี้สิไปขึ้นโลด เพิ่นมานำฝุ่น ต้นนี้หยังกันนี่
หางนกยูง
หางนกยูงก็เหลือรอดต้นหนึ่ง ทั้งลุ่มนั่นถูกน้ำท่วมตายหมดแล้วค่ะ ต้นบักฮุ่งนี่คันบ่รดน้ำก็ตายเลยค่ะ ต้องต่อสาย พี อี ขึ้นมาให้เพิ่นรดน้ำ ต้นบักพริกค่ะ พริกกะเหรี่ยง แม่น้องบาสปลูกอยู่ทางลุ่มนั่นน้ำท่วม เลยเอาขึ้นมาเทิงๆ มาปลูกเทิงคูสาเบิ่ง นี่แหละค่ะมื้อนี้แม่น้องบาสก็มาอัปเดตปลูก ผลต้นไม้พืชผักให้เบิ่งค่ะ พืชสวนครัว ให้เบิ่ง ก็ขอบคุณทุกกำลังแรงใจที่เข้ามาให้เป็นกำลังแรงใจแม่น้องบาสเด้อค่ะ ขอบคุณ เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่าค่ะ แม่น้องบาสก็ ขอขอบคุณไว้ หลายๆเด้อจ้า สวัสดีจ้า